อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ กล้องวงจรปิดได้จับภาพของสองหนุ่มมะกันเข้าที่ตึกโรงพยาบาลศิริราช คาดว่ารู้การหายของชิ้นส่วนมนุษย์จริง ตามที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจบางโพงพาง ได้ขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ อนุมัติออกหมายจับนายไรอันเอ็ดเวิร์ด แม็กเพอร์สัน อายุ สามสิบเอ็ด ปี และนายแดเนียล เจมอน เทนเนอร์ อายุ สามสิบสาม ปี สัญชาติอเมริกัน ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในสถานที่ราชการที่มีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือรับของโจร พยายามยื่นใบขนส่งสินค้าออก โดยสำแดงบันทึกเรื่องราวอันเป็นเท็จโดยรายงานข่าวระบุว่าทางพนักงานสอบสวนได้ให้เหตุผลกับทางศาลว่าจากการสอบสวนเชื่อว่านายไรอันเอ็ดเวิร์ด แม็กเพอร์สัน และนายเดเนียล เจมอน เทนเนอร์ มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายไปของชิ้นส่วนมนุษย์ที่หายไปประกอบกับภาพวงจรปิดนั้นสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ว่าในวันเกิดเหตุทั้งสองคนได้เดินทางไปที่ดังกล่าวจริง สอดคล้องกับพยานแวดล้อมที่จดจำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้สำหรับคดีดังกล่าวนั้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบพบว่ากล้องวงจรปิดภายในตึกอดุลยเดชวิกรมโรงพยาบาลศิริราชก็พบว่ากล้องบริเวณชั้นล่างตรงจุดลงทะเบียนแลกบัตรสามารถจับภาพวินาทีที่สองผู้ต้องหาเดินทางเข้ามาที่อาคารดังกล่าวได้ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อว่าทั้งสองน่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายไปของชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบโดยนายไรอันใส่เสื้อกล้ามสีขาว กางเกงยีนขายาวสีดำ รองเท้าผ้าใบ สวมหมวกสีดำ สะพายกระเป๋าเป้สีดำไว้ที่หลัง สะพายกล้องถ่ายรูปไว้ด้านข้าง ขณะที่นายแดเนียลอยู่ในชุดเสื้อยืด สีเทาดำ กางเกงขาสั้น รองเท้าผ้าใบ สวมหมวกสีดำ สะพายกระเป๋าไว้ข้างหนึ่ง ซึ่งทั้งสองได้เดินทางมาในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนที่ทั้งสองจะแลกบัตรลงชื่อเพื่อขอขึ้นไปพิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์ตึกอดุลยเดชวิกรมชั้นสองของอาคารดังกล่าว นอกจากนี้วงจรปิดบริเวณชั้นล่างอีกมุมสามารถจับภาพว่าทั้งสองได้เดินทางออกไปในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันเกิดเหตุในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นซึ่งขัดกับการให้การของนายไรอันที่อ้างว่าซื้อชิ้นส่วนมนุษย์เหล่านี้มาจากตลาดนัดกลางคืนอย่างไรก็ตามหลังก่อเหตุทั้งสองได้เดินทางออกนอกประเทศไทยโดยเดินทางผ่านด่านตม.อารัญญประเทศออกไปในประเทศกัมพูชา ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะพระคุณเจ้าจะมีข้อคิดอะไรนะคะไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร การนำของคนอื่นมาเป็นของตนนั้น ย่อมก่อให้เกิดความเดือดร้อนทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น เพราะว่า ตัวเราเองนั้นย่อมได้รับความผิดในการที่เอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ส่วนคนอื่นนั้นย่อมได้รับความทุกข์ จากการเสียของรักของเขาไป เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่